ด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ใน แมปเก้าสิบเก้าคืนในป่านะครับ วันนี้ผมก็จะมาบุกไปผัดเพชรนะครับเพราะว่า วันนี้มีกิจกรรมเพชรคูณสองนะครับ คือผมจะมาหาเพชรนะครับผมหาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับนี่ครับ ผมหาเรื่อยๆ นะขอกดหยุดก่อน กล่องแรก โอ้หิวมาก อ่า ไอเนี่ยคูณสอง โอ้โห สามสิบ โอเค เป็นกล่องแรกครับที่สองครับของการเปิดกล่อง
แป๊บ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 ขอขอนี่ขอนี่เอากระดูกปูมาก่อนกระดูกปูมารวมก่อนนะกำลังจะทำธนูอีกอันนึงธนูอีกอันนึง กำลังได้กำลังได้ปั๊บโอเคได้แล้วพร้อมมีธนูครบทุกคน
วุ่นวายแล้วย่า วุ่นวายแล้วถ้าเกิด
พอแล้ว
พี่เชื่อมั่นในตัวดิ
ของรางวัลเป็นร้อยเลยเยี่ยม ปูยักษ์อะ
โอ้ได้พุ่มได้พุ่มได้พุ่ม
รอบที่ สาม โอ้โหเพชร อือหือ เปิดหน่อยแล้วกัน เออแหวกเจี๊ยบ เอา อะไรโอ้ได้ปืนเอาปืนมาทำอะไรวะ โอเค รอบที่สาม
อะไรวะ
เออรอบที่สี่เอ้ยหรือห้าวะ ว้าว เอ๊ะเดี๋ยว เหมือนมันมีเพชรอยู่นี่บอกว่าแสงออกสว่าง โอเครอบที่ ห้า อืมอืมอืม เอา โอเค ไปกันต่อ
ก็จะกดวิ่งดิ
อืมอืม เออว่ะ ไม่แต่พี่ต้องรีบวิ่งไปกินข้าวไง วิ่งวิ่งเก็บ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 
กล่องกล่องแดงค่อยเปิด
โอ้ยของเนมต้องเปิดเลย
โอ้ยอยากได้กล่องเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่ถ้าได้ถ้าได้เลื่อยพี่นะก็เอาไป
กูเปิดกล่องที่อะไรวะ
อ้าวได้คุณไหน
โอ้ยกูเปิดกล่องที่อะไรวะ
โอ้โหคุณไหนร้อย
เก็บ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  อ๋อ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเปิดให้ก่อนพี่นะอย่ามากวน
นี่ยี่สิบกูเพชรอ่ะ
อย่าบ้าอย่าบ้า เย่
เอ้ามันวัดวิ่งเออไม่น่ามันแย่งกันไม่ได้
ไม่อย่าบัง
โอ้เพียบเลยวะเพียบเลยวะ
เก็บปี เฮ้ย
มันต้องมาทางกู เปิดมาเยอะจัดอะ ว้าเพชรฟินฟิน
เอ้าจับเอาเพชรไม่ได้เอ้ากดเพชรกดรับเพชรไม่ได้โอ้ โอ้หนูหนูหนูลากอยู่นี่หว่า
ไหนดูหน่อยครับเช็คเช็คเช็ค เช็คก่อนเช็คก่อนโอเคครบ
โออันมาสเตอร์
คือชีพอะไร
คือชื่อชื่อผู้เชี่ยวชาญพิษ
ไม่รู้อ่ะแต่พี่ว่าโจรไฟน่าจะดีกว่าผู้เชี่ยวชาญพิษนะอ้าว อ๋อ อืม ได้สักที นี่โว้สว่างสวย สีสวยมากครับอ้าว โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกเอ้ยเพชรร้อยเจ็ดสิบนะร้อยเจ็ดสิบ โอ้ จากเพชรยี่สิบร้อยเจ็ดสิบอ่ะ มาโคตรไกลเลย ฟาร์มอย่างเยอะนี่ร้อยเจ็ดสิบเย้เปิดเลยละกัน อ้าว มันไม่ขึ้นมะ โอเค
อะไร
ได้ละ
อุ้ยสวยได้ปืน
โอ้พี่มีเพชรอยู่ร้อยแปดสิบสามอ่ะ โคตรเยอะอ่ะ เหลือสิบแปดสิบสามสิบสองสิบเอ็ด หาเหลือแค่ห้าเอง ไม่ อาซี อ่ะ อ้าวเฮ้ย แม่งหาตั้งนาน เออ